ที่เมื่อวานมัคคุเทศก์
โอ้อะ
เด็กนักเรียนกระแชงวิทยา
กระแชง
ฮะ
เมื่อวานโรงเรียนบ้านกระแชงวิทยา
129 คนค่ะ
อ๋อ
ดูงาน
มีเล่นกีตาร์ให้ดูด้วยเหรอใครมาเล่นให้ฟัง ลุงหลีอ่ะ อ๋อนึกว่าลุงหลีมาเล่นให้ดู บวยฟ้า
129 คน
สลัด
แล้วก็เด็กเราเป็นมะคุเทศน้อย
นั่นแน่ บอกโอ้ย
บอกเขาจะกราบหลวงปู่โอ้ยก็ไม่เคยกินข้าว
ท่านไปให้เขาเห็นหน่อย ก็เถอะ อ้าวรองเท้ามาจอดเต็มเลย
<laughs>
ยังจำได้เลยว่าของใครของใคร
รองเท้าหน้าตาแปลกๆไม่เหมือนเด็กเรา
ทำไมเขาจำเขาได้กันเนาะเออเว้ย
ชุดเดินน้ำมาว่ะนี่คนนี้
ไม่เหมือนกันเนี่ยคู่นี้
ดูคนนี้
มันของใครของใครมันจะจำได้เหรอ
ไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย
เออ
เคยเจอป่ะครับเนี่ย
มิโลมิโลมิโลนี่
สุดยอดเลยเชือกใหม่นะ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นการทำละครสั้นของ
แล้วโบกลงโบกลงก็หมดแล้ว
นักเรียนในโรงเรียนของเรานะคะ
พูดทำแบบนั้น
ก็ขึ้นอยู่กับ
กองมันก็หมดแล้ว
ฮะ
กองมันก็หมดแล้ว
เอ้ยไม่หมดหรอก
โบกลงหมดแล้ว
คุณได้รับหนังสือ
แต่ต้องขอบอกก่อนว่า กิจกรรมนี้เราทำเพื่อ
อันนี้ครูแยมส่งมาให้
ว่าจะส่งมาให้ เขาบอกว่าฟังไม่โยน
ไม่รู้
นี่ไง เราเล่นอยู่คนหนึ่ง
โอ้ย
ไอ้
นี่นะ
เด็กน้อยที่ไหนมาเล่น
น้อยนะ
นุ่นพ่อ
ไม่มีหมู่ไม่สนุกเท่าไหร่หรอกต้องมีหมู่สนุก
นั่นหาวใหญ่เลย
<laughs> คนเดียวไม่หนุกเท่าไหร่หรอก ต้องหลายๆคนมันถึงสนุก
มันไม่ถูกเหยียบมันก็เลยยาวไงคนไม่ถูกเหยียบ
เออ มันน่าเล่นนะเนี่ย
ฉันก็เล่นย้อนเลย ลองเลยมันน้ำแข็ง
น่าเล่น นี่แหละมันปลอดภัยไม่ลึก ไอ้นวลลึกก็ว่าผู้ใหญ่เขาก็ไปเล่นกัน ไอ้นี่เด็กเขาก็เล่นก็แบ่งกัน
นี่มันเหมือนแบบ เหมือนเมืองนอกมากเลยครับ
ไหน
นี่ลำธาร เหมือนแบบ
เมืองนอกเหรอ
หิมะละลายมาเงี้ยแล้วก็โอ้โหไหล้
โอ จินตนาการเอาจินตนาการเอา
นี่ แล้วมี ปลาแซลมอนกำลังว่ายไล่กัน
เนี่ยมีกกมี
ครับ
สโนเสนออะไรโอ้โห
โอ้มีแมงกะพรุน โอ้คุณเวได้แมงกะพรุนใสด้วย
แมงกะพรุนโอมีแมงกะพรุนด้วย
แมงกะพรุนขาว
กระปุนน้ำจืด
ใสเลย จินตนาการ ชายทะเลเหรอ
ใครมาต่อยแมงกะพรุนไหม
โอ้ดีจังเลยว่าธรรมชาติบ้านนี้เมืองนี้นี่สวยเนาะ สวยงามดี
ช่วยกันออก รมนักเรียน
เห็นไหมพระใส่แล้ว
ช่วยทำความสะอาด
ขาดูนี่ไม
จีว่ร
ขาวเลยขา
หายหมดเลยจีวร
ดำ
เขาบอกว่ารีบ
ขันไม่ออกค่ะท่าน
ร้อนไปหน่อย
ขันไม่ออกตรงที่ตรงเนี้ยค่ะ
รีบร้อนก็ทำได้แค่นี้ค่ะ
ขาดำอ่ะ
ก็ต้องมือขันไม่ออกพยายามขันกันแล้วขันไม่ออกค่ะ
หัวเข่าแล้วฮะเขานี่สไตล์แบบพวกกางเกงยีนไง
หัวเข่าขาว
กางเกงขาสั้นไง
หัวเข่าขาวนะขาขัดไม่ออกอ่ะ
กางเกงขาสั้นพอดีเลย ใส่ ตรงน่องอย่างเดียวแบบพ่อท่านนะ
สวยงามนะบรรลาดเนี่ย
หินมีรู หินมีรูเอาต้อไปตกนะนี่เป็น
อะไร
นี่หินมีรู เป็นธรรมชาติ
สวยงามดีบรรลาดเนี่ยโอ้โหมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย แต่งตกแต่งกันนะอะไรอะไรกันมาจน
เปียก
ออกนี่หรือออกนู่น
เอานี่ดีกว่า
ออกนี่แห้ง พยักหน้าไปทางนู้นแต่เดินไปทางนี้
โอ้ยไหนแต่ขยะ
นี่ไง
เมื่อเช้าอนุบาล เมื่อเช้าอนุบาลตุ๊ก
โอ้โหมีน้ำด้วยเยอะแยะเลย เอาตังค์ไว้นั่น
เทสขอน้ำใหม่ด้วย
นะ
อนุบาลตุ๊กปิ้ว5 คนเนี่ย เดินกันอย่างเงื่องหงอยเดินมาสายๆไอ้เจ้าผู้กัน
นะ ทำไม
จับมือนายดีๆเดิน เหลือ5 คน ยายพระแก คนเดียว
เอาไปไหนเนี่ย
คือแก
อ๋อมันโตหมดแล้ว
เป็นผู้หญิงคนเดียวไงกับน้องสองคน
โอ้ โอ้ โอ้
กับมีน้องสองคนอ่ะอยู่กันสองคนสองคน
ไม่กลัวเราเลยอ่ะ
เฮ้ยเซเซ
เออ
เซ
เจ๊มันไม่มันมาจากภาคกลาง ไม่รู้เรื่อง
ดูหน้ารู้เหมือนกันนะ
เซเซ
รู้เรารู้เราใจดี
มันไม่รู้เรื่อง มันไม่ใช่หมาภาคกลางไอ้ภาคเหนือภาคอีสาน
พูดสำเนียงสำเนียงไม่ให้
ถ้าภาษาเหนือบอกว่า
เซ
แพ้
ไส้ไส้เนี่ยภาษาเหนือไส้ไส้ ไล่ไล่มานะ
นี่ภาคกลาง ไอ้
แสดงว่าภาษาเหนือมา
ไส้ไส้เนี่ยถ้าทางเหนือเขาจะไล่หมาอย่างนี้ไส้ไส้
มันผู้ใดไล่ไก่ว่าโซไล่หมาว่าเซมันผู้นั้นคือลาว
ถ้ามันผู้ใดไล่หมาว่าไส้ คือมันผู้นั้นเป็นคนเหนือ
มันผู้ใดไล่หมาว่าเซไล่ไก่ว่าโซมันผู้นั้นคือลาว
มันผู้ใดทำให้ประแดกแตก มันผู้นั้นเป็นคนทำลายสนชาติเรา
ทำลายชาติเลย โอ้ยใบมันเต็มละ ยังไม่ได้เอาไม้ค้ำออกกันเลย
เบียร์
ฮะยังไม่เอาไม้ค้ำออกกันเลย
ติดแล้วนะคะ
เนี่ยนอนน่ะไม้ค้ำมันเยอะแยะมันเอาออกกัน
ต้นมันไม่ค่อยติด
ยังไม่แข็งแรง
ติดแล้วมันออกใบออกใบ
เอามาปลูกไหม ต้นเก่ามันออก
หรือ
หญ้าถั่ว
แดดแซบน่าดูครับ อารมณ์ดีกว่าครับ ไปเยี่ยมเชฟเบียร์ดีกว่า
ต้นนี้มันเพาะได้แล้ว
แดดเนี่ยมันไม่รู้เลยนะว่าพระโพธิสัตว์ว่าใครแต่ใครมัน
ไม่เกี่ยว
ไม่รู้เรื่องเลย
แดดนี่เป็นอุตุหรือเปล่าครับ
เป็นจิตนิยามว่าแดด
พลังงาน
คนเนี่ยที่เข้ามาตากแดดแล้วจิตนิยามดิ้นเลย
เชฟเบียร์ไม่ขายเตี๋ยวเหรอ
ขายหมดแล้ว
นักเรียนกลับมาแล้วนะครับ
ฮะ
กลับมาแล้วนักเรียน
ยังไม่กลับหยุดที่ศาลา
ยังอยู่โน่นนะอยู่ศาลาเต็มเลย ศาลา
ตอนนี้เราก็บอกแม่ค้าค่ะว่าไหนรถทัวร์เรามาลงเขาจะบอกเขาไว้
เราจะรู้ก่อนหน้าเลยพระสงฆ์จะมาเรารู้ก่อนหน้า
เรารู้ค่ะก็คือทางโรงเรียนเขาจะแจ้งเรามา
อ๋อ
มาอบรมไงฮะ
เขาแจ้งมามันมีลายตลาดลายกลุ่มตลาด
ไม่ได้มาแบบทั่วไป
อ๋ออ๋อ
แล้วรถก็ไปจอดที่ไหน
แบบข้างนอก
ไม่เห็นเลยอ่ะ ทุกทีมันจะมีรถทัวร์มาจอด ทีนี้เขาไม่ให้จอดแล้ว
ที่ไหนไม่ให้จอด
คนไม่เห็นมี ทุกทีจะมีจอดนะจอดแล้ว
ก็เขาไม่ได้มาเขาก็ไม่มีอ่ะสิ
เด็กเขามาเป็น เต็มศาลา
แล้วรถคันไหนขนมา
ต้องมี
ข้างหลังนู่นน่ะ
อ๋ออยู่ข้างหลัง
เลี้ยวขวาไป
อ๋อเราไม่ได้หันไปดูเลยนะ ไม่ได้แหง
หมอเขียวก็อบรมอยู่นะครับ
อ๋อหมอก็อบรมอยู่
เยอะเจ้าอาเจ้าอาเจ๊
น่าจะมา
จอแจ๊
อบรม
อ๋อจอนั่นมันลูกนินบุญ อันนี้จอแจ๊
เจาะแจ๊ โตแล้ว
ไหนมีน้องตัวน้อยอยู่ในเป
น้องนอนอยู่ในเป
โอ้ยตัวกลมเลยอ่ะ ลุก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 
ขอได้ไหมเนี่ยขอได้นะแม่ฮะ ขอได้ไหมเนี่ย
โอ้ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้เหรอ
ไม่ได้ฮะ
เออ
ทำไมไม่ให้อ่ะ
ห่
เอ้ย
วงน้อง น้อง
อะไรมาเล่น น้อง
ห่วงน้องทำไมหนีไปเล่นล่ะ
อยู่ทั้งตัวกูเลยทุกวันทุกวัน วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
กี่เดือนแล้วเนี่ย
ตัวอ้วนเลยเนี่ยฮะ
โอ้โหตัวอ้วนเลย
อยู่บ้านเขาจนว่าไม่มีเด็ก ไม่ร้องเลย
ไม่ร้องเลย
อ๋อไม่ค่อยมีลูกกัน หาลูกยาก กินโรตีกันคนละอัน
โรตีโอ้ยกินเข้าไปเดี๋ยวจะบวมอย่างนี้ล่ะเดี๋ยวเถอะ
นี่ ไปเล่นน้ำ
ฟันก็หายหมดแล้ว
เขาเอิ้นว่าแขวว่อง แขวว่อง
จะดูอมลาย
ไม่กลัวเลยแขวหายหมด
พอขายได้วันนี้ตัวมา
ไม่มีรถเท่าไหร่ เขายังไม่ได้ปล่อยเด็ก เด็กยัง อยู่ในกิจกรรมกันอยู่
จะไปกินข้าว อิ่มหมดแล้ว
ไปกินข้าวที่โน่นเนาะ
แต่ว่ากระเพาะมันคนละอันกัน
ไปเห็นอันนี้เอ้ยมันไม่เหมือนอันโน้น
นี่กระเพาะขนม
ไปไม่ทันแล้ว มีอยู่ค่ะทางว่าหลาย
มีแน่นิดๆน้อยๆนั่งเมิดมือมือ
มื้อนี้ได้ 200กว่าบาท
ผักขมน้อย
ละร้อย 200
ขมขาว
ขายได้แน่แต่วันเสาร์กับอาทิตย์
ผักขมน้อยอย่างงี้ผัดดีนะเนี่ย
ฮะ
ไอเนี่ยผักขมน้อยๆอย่างเงี้ยเอาไปผัดดี
ตอนนี้ถอนละ
ผมใหญ่เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก
เพลากะเพรา
เท้าเป็นยังไงมั่ง
นี่ไงเป็นอย่างเงี้ย
ถ้ามี5 นิ้ว
ก็พันไว้ไง พันไว้ ไม่ให้ใครเห็น
น้ำพริกอะไรนี่
ไม่ให้ใครเห็นขี้บาท ไม่ให้ใครเห็นขี้บาท
นุ่มแบบเผ็ด กินแล้วแก่เลย
นี่นายอันทำมาแล้ววะเนี่ย
ปลามีแหนม โอ้แหนมต้มแหนม
จะนายอันทำมา เนี่ยนะ แต่ปีกเพชรปีกเพชร เนี่ยยานวลทำเหรออ๋อ
นี่ต้องชมคนนี้
อะ
เหนียวแน่นมาก
<laughs> กาแฟสด
ยังขายได้อยู่เนาะ
นี่แกงใต้ไม่ต้องเปิดดูก็รู้เนี่ย แกงเหลียงแกงใต้
โอ้ยหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะวันนี้มาสายเลยทำได้แค่นี้ค่ะวันนี้
หน่อยมาอยู่จะมา
เชื่อ
แกนมาไหนดู แกนส้มหมู่บ้านอยู่มัน
โอ้ย10 บาทเองเว้ย
ทุกวันอาทิตย์อะค่ะ
เอาวันอื่นหลายบาท
กระเป๋าหมดแล้วเหรอ
อันนี้ท่านมาแจกนะคะเพราะท่านเนี่ยนิยม
นี่โรตี
อะ
สุดเลยเนี่ยของโรตี
หมดเลยเหรอ โอ้
เมื่อกี้เห็นเด็กถือนะคนละอันคนละอันอยู่ตรงโน้นนะ
นี่ไงคะช่าง
เนี่ยเจอแจ๊
ทานพงลุง
อ๋อ
อ้าวสาธุ วิศวกร นั้นเขาทำอะไรอ่ะ แกะถั่วกันเหรอ มองแกะถั่ว
คนเรามันน้อยแล้ว บัดไออาคารเรามันใหญ่
ถั่วดินเหรอทำอะไรกัน
คนเราน้อยอาคารมันใหญ่มันก็เลยหลงเหลงหลงเหลงเนี่ย
แกะทีละเม็ดทีละเม็ดนะ
เมล็ดพันธุ์
อ๋อไปทำพันธุ์ อบรม
ตื่นมาเพราะว่ามันอยู่ในคืนแล้วมันก็เอามาเสียบไว้ที่กระเพาะปัสสาวะ เขาจึงรู้เป็นความน่าจิตใจสบายสงบลดความกังวลกวายและทำให้นอนหลับง่ายด้วย เวลาไม่ดี ตอนเช้ามาดื่มฮอร์โมนบางคนบอกว่าเช้ามา
ตลาดนี่ก็เป็นที่หลบของพวกนี่นะพวกอบรมอ่ะ
พอดื่มน้ำปัสสาวะแล้วก็ดื่มฮอร์โมนช่วยขึ้นมานะคะ
พวกทาง
และยังมี growth hormone
ตอนกลางคืนก็ตะครุบให้ดีไอ้ตอนย่องมา
ดังนั้นปัสสาวะเด็กจะมีฮอร์โมน growth hormone มากกว่าผู้ใหญ่เพราะว่าเด็กเขาจะเจริญเติบโต
เราจะรู้จักเยอะมากเลย
ได้เร็วเพราะฮอร์โมนในการสร้างความเจริญเติบโตพี่น้องเคยเห็นเด็กที่สูง หน้าตารูปร่างก็เหมือนเลยนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่นั้นตัวจะเท่าเอวนะคะ เท่าเอวเลยเท่าเอว แต่ว่าไม่แน่แต่ว่ามันไม่สูงขึ้นไปนะมันจะออกข้างๆ
ขยายพื้นที่ขยายร้าน
แค่ลงไว้ เราจะคนตัวโตหรือว่าผู้ใหญ่
ทาง
ทีนี้ก็มีแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆในปัสสาวะนั้นนะคะ
เพิ่มห้อง
เราจะพบว่ามีแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัส ทองแดงสังกะสีไอโอดีนนะคะ
ตลาดอะไรนะ
แร่ธาตุอื่นโพแทสเซียมสารอนินทรีย์ต่างๆแล้วก็
นั่นเด็กก็เล่นตีแบดอยู่ข้างหลังนู่นไง
ยูเรีย ยูเรียก็มียูริกแล้วค่ะตัวยูริกบางคนรู้จักยูริกเพราะเป็นโรคปวดกระดูก
อ่า นอนฟังแล้วเนี่ย
เลยคอร์สสุขภาพให้นอนฟังบรรยาย หลับก็ซึมเข้าไป
บอกว่าเป็นโรคเกาต์แล้วก็
คนเข้าข้างมันเก็บเขานั่ง
มียูริกอยู่
อ๋อนี่เต็นท์
โอ้นี่มีนั่งรถเข็นมาด้วยนะครับเนี่ย
พัก
มากกว่าปกตินะคะแต่อย่าไปกลัวยูริกนะคะเพราะว่า
อันนั้นรถเข็นเขาอย่างดีเลยนะนั่นน่ะ
ให้อพยพ
ช่วยสร้างความฉลาดได้นะคะต้านมะเร็งต้านมะเร็งสมองฉลาดได้นะคะ
ท่านเข้ามาเยี่ยมเรา
แล้วก็
ที่ไหน
พอเราเห็นว่ามัน
จะจุ๋มนั่นไงจุ๋ม
เกามันกลัวยูริกไม่กล้าจะกินผักเขาบอกว่าผักอะไรก็มียูริก ผักอะไรนะ ผักพื้นบ้านเราที่มันมีรสฝาดๆใช่ไหมคะ บ้านเรามีผักอะไรรสฝาด ผักนี้ผักกระโดน เนี่ยอันนี้รสฝาดนะคะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เพิ่มของมาอยู่
เฮ็ดจุ๋ม
ขยายค่ะขยายแล้วจะขยายกิจการค่ะ
ขยายขายอะไรเพิ่ม
ขยายกิจการ ก็จะขยายแล้วจะเอาปันกันมารวมกัน
อ๋อมาร้านนี้
จัดไหม
เอ้า ไม่พอมือเด็กๆพวกนี้ต้องขยายร้าน
ขยายอะไรไม่เห็นมีลูกค้าสักคนเลยขยายร้านไปเรื่อย
มีแต่ของนี่ไงครับ
มีแต่ของไม่เห็นมีคนซื้อเลย
หยุดค่ะ
วันหยุดที่คนแน่นน่ะ
วันหยุดร้านค่ะไม่ใช่วันหยุดคน วันร้านหยุดค่ะ
ไม่เห็นมีคน
ไปซื้อของเพิ่มค่ะก็เลยมาเช็คของ
ขยายร้านใหญ่เลยดูที่
ถ้าน้องจุ่มสิคะมีขายทุกอย่างค่ะ
สักร้านหนึ่ง
ฮะ
จุ่มว่าอยากได้อะไรสักอย่าง
อยากได้ไม้จิ้มฟัน
โอ้อยู่ร้านปันกัน
เอาเรือรบมา
เดี๋ยวพอรวมกันปุ๊บจะมีทุกอย่างใช่
โอ้
อ๋อ
อะไรมันคืออะไร
ตะแกรงตะแกรง
กระตา ตะกา
ตะแกรงตะแกรง
กระตา
กระตานี่กระตา
กระตาปาติกกระตาไม้กระตาหวาย
โอ้พุ่นนะเกือก
โอ้โหดูมันประดับประดาอะไรตัวตุ๊กตุนตุ๊กตูนอะไรอ่ะ
<laughs>
มันจะไปเดินได้ไหมเนี่ย ดู เด็กเห็นแล้วก็ต้องซื้อแน่นอนอย่างนี้
เกือก อยากได้ โอ้ยก็ทำมาสารพัดนคนเรา
พวกคนทำไมมันใช้เกือบเปลืองอย่างนี้เนาะ
<laughs>
ขายขนาดนี้เลยอ่ะ มันเกือบบูทอันแบบสั้นๆนี่ เกือบบูทสั้น เอาใส่
พูดสั้น
10 บาทเองเบอร์10เบอร์ใจ10 บาท10 บาทก็หมดแบบนี้
<laughs>
เบอร์10ไอ้อันนี้ไว้ตัดอะไรตัดปากคน ปากตะไค
ตัดหญ้า
โอ้ยอย่าเดินเตะนะครับเดี๋ยวของเขาพัง
ชแลง
เอาไปให้คนกรุงเทพเนี่ยรถติดอะ แฉลง คนติดไฟกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ร้านโดนใจกับปันกันรวมกันเป็นร้านปันใจ
ดันปันใจโธ่เอ้ย
ร้านปันใจปันกันกับปันใจ
หมดเลย ฟันกันก็โดนใจกลายเป็นปันใจ
ปันใจกันเท
เปลี่ยนเป็นปันน้ำใจอะไรยังดูดีกว่าปันใจ
ปันใจกัน ก็เป็นปันใจกัน
เอาลูกห้องได้นะ
<laughs>
เนี่ยนก
นี่ถ้าเผื่อว่าเราคิดราคาค่าเช่าค่าอะไรนะเต็มหมดแล้ว ฟรีมันไม่มากันโอ้ยตลก
<laughs> ฟรีไม่มา คนเอ๋ยคนเรา ปิดร้านเหมือนกันร้านนี้
มืดเชียวร้านนี้แสดงว่าคนไม่มีป่วย คนไม่ป่วย มันก็เลยร้านยาเยอะเลยไม่มีคนมาเข้าเลยไม่ คนสุขภาพดีไม่ป่วย
แจกฟรีเหรอเนี่ยเริ่มขนาดนี้
<laughs> ใช่
โอ้อันนี้แจกฟรีแล้วยังเหลือเยอะเลย
ใช่
ซื้อไปหนุนหัวก็คุ้มแล้วเอ้ยไม่ต้องซื้อไปเก็บไป แทนหมอน ซึมเข้าไป
อ้าวเวลานี่ก็เอาไปหนุนนั่นแหละมันออสโมซิสเข้าไป
ซึมเข้าไป
แต่ร้านนี้เปิดให้คนมาเช่าอยู่ค่ะ เวลาคนมาเที่ยวจะเปิดร้านนี้เอาไว้
เขาไม่เปิดให้ไอ้นกมันเข้าหรอก ให้คนมันเข้า
คนที่มาทัวร์
เดี๋ยวที่เปิดนี่ต้อนรับผู้อบรมมั่ง ให้เขามาซื้อของเนี่ยมีพัมเพิร์สนะอิทนั่นแหละ <laughs> อันเบอร์เริ่มเลย
ขายไม่ใช้
ขายทุกอย่าง
ถ้าไม่ใช่ว่ามีรถทัวร์มาลงก็จะเปิดร้าน
เขาไม่แวะเหรอครับ
แวะอะไรอ่ะ
หมอนขายหมอน
แล้วเขาทำอยู่ข้างในอยู่ แล้วก็ไอ้เก้าอี้มาตั้งเรียงให้นั่ง
ผู้อบรมมั่ง
เมื่อกี้ตอนเรามาไม่มีนะ
อ๋อเขาเอาไว้ต้อนรับคณะทัวร์ที่มาตอนแรก
แค่นี้ไม่พอมั่งคนเยอะขนาด อ๋อกินข้างในไม่พอให้มานั่งกินข้างนอกป่ะ
มีที่เขาให้ครูนั่ง
ให้ครูนั่ง นั่งดีกว่า
โอ้คนเยอะมาก
28 คน
โอ้
นักเรียน129
อ๋อให้นักเรียนนะนั่งพื้น
งานวิทยาทำไมไม่ไปดูที่ดาวตก
กระแชงให้ไปดูศีรษะเนาะ
จะได้เที่ยว
ไม่ใช่ว่าอาเปิ้มแนะนำให้นี่มาดูนี่
ไปไม่ได้เที่ยวอ่ะ แค่นั้นนะ มานี่โอ้โหมีน้ำตกด้วยมันไม่เปิดอ่ะ
มาที่นี่มีไก่ด้วยนะหลายตัว แต่แชงไม่มีไก่
ไก่สตาฟ มีไก่สตาฟอ่ะ
กุ๊กกุ๊กธรรมุนาวัตตีโลโกทำไมต้องมีกุ๊กกุ๊กด้วย
คุกคุกไหมล่ะ
อ๋อเข้าคุกเหรอ
ทักษิณเนี่ย
อ๋อคุกกุ๊ก
สัตว์โลกยังเป็นไปตามกรรม สมัยก่อน
เฮ้ย เจ้านี่ มันไม่รู้จัก
รถเขาหนีเราหมดแล้ว
รถคันนี้เขาไม่กล้านะ
ตลกดี โอ้นี่ทำขนมปังกันอยู่นี่
มันเป็นไรไม่กล้ารับ
พิซซ่ามังปังปัง
<laughs> โอ้ต้นนี้มันใหญ่แล้วเนาะ แต่ก่อนนี้มันเล็กนิดเดียวตอนนี้มันใหญ่ละ
ต้นไทร
อ๋อจะฟังเทศต่อค่ะ
ใส่
ต่อแล้วก็จบแล้วค่ะ
แล้วเล่นน้ำสนาม
ไม่ได้เล่นค่ะแกนี้ไม่ได้เล่น
อ้าว
โอ้ย
ไม่ให้เล่นน้ำมาโห
มาทั้งทีไม่ได้เล่นน้ำอ่ะโหน้ำลายไหลเลย
มาทั้งที
เดี๋ยวเขามากันเองไม่ต้องห่วงมันรู้ที่แล้วมัน ไม่สนใจหรอก
เด็กน้อยก็ไม่ได้เอาชุดมาเมื่อเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีทัวร์เด็กน้อยมาลงค่ะ
โอ้ย อะไรนี่ยายถืออะไรมา
มาข้างหนึ่ง
คานไม้คานไม้คานเหรอ
ข้างหนึ่งหนักข้างหนึ่งมือไม่มีก็คอนเอา
คอนไม่ใช่หาบเนาะ
เขาเรียกคอน
ไม้คอน นี่ไม้แบบนี้ของโบราณนะเนี่ย
ไม่คานเลย
ไม้ไผ่เนาะเอามาทำยืดหยุ่นดี เอ๊ะ ไม่ใช่ไม้ไผ่นะแต่ก่อนเห็นที่บ้านผมมันเป็นไม้จริงๆเลยไม่ใช่ไม้ไผ่
เวลาหามันต้องใส่แกงก้นหน่อยนึง ไม้หมาก
เออแต่มันยืดหยุ่นดี
ไม่หมาก
เอ
หลับแล้ว
อตัวน้อยเมื่อกี้ไงหาวหวัดหวัด
มาทั้งทีมมาทั้งทีม
ไปแล้วเหรอ
หมดฤทธิ์แล้วอ่ะ
มาทั้งครัว
เออเปียกเลย
หมดฤทธิ์แล้ว
มาขึ้นมายังไงสี่คนนะ
โอ้ยเข้ามาได้ เดี๋ยวนี้ ญี่ปุ่นมันเห็นแล้วมันงงมันให้ใช้2 คนมันนั่ง4 คน5 คนเฉยเลย
ประเทศไทย only Thailand only
มาเจอประเทศไทยเข้าประเทศไทย ใช้อย่างคุ้มเลย
อินเดียเวียดนาม ไอ้สองตัวนี้มันจะโตเหมือนกัน
โอ
มันดูแกนๆเนาะ
โอ
ใส่มันลด้น้ำมากไป เช้าก็ลดเย็นก็ลด วันนี้ศาลาว่าง ศาลาว่างจากคน โอ้คุณนิ่มมีปาฏิหาริย์เดินบนน้ำได้
อ้าวโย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 ขึ้นโยขึ้นโอ้ย
ไม่มีผู้ใดเล่นเลยมีแต่เต่าเล่นดิ
เด็กชายหกเล่น เด็ก
ไม่ได้เล่นสไลเดอร์เลยโอ้เด็ก
เปิดน้ำมากก็ไม่ได้เดี๋ยวรองเท้าเปียก
เด็กโตเด็กมัธยม
ไม่กลัวเรา
ครูห้ามไม่อยู่แล้วเด็กเล็กอ่ะ มันเจียวจ้าวโดดลงไปเลย นี่หลวงพ่อเทศเลยที่โรงเรียนนี้ห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามใช้เงิน
จำได้เขาจำได้เขาจำกลิ่นได้
จำกลิ่นได้
นี่กลิ่นของเรานี่กลิ่นของเรา
ถ้าไม่รู้ก็ไล่ดมไปสลบพอดีพอกว่าจะถึง
<laughs>